ครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมายกปีกนะครับ ทีนี้การยกปีกเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เรามาร์กไว้แล้วเส้นมันเริ่มเลือนหายไปนะครับดังนั้นเราก็ต้อง กำหนด เส้นขึ้นมาให้มันมีความชัดเจนใหม่อีกครั้งนะครับโดยใช้ฉากสามเหลี่ยมนะครับ วิธีการยกนะครับผมก็จะใช้ คัตเตอร์นะครับกรีด ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้นะครับไม่ขาดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวติดโฟม ใช้กระดาษทรายลูบ บริเวณ รอยต่อซะก่อนเพื่อให้เกิดเป็นร่องนะครับแล้วก็ใช้กาวติดโฟมทานะครับปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งแล้วค่อยยกขึ้นนะครับอ่ะ ต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ เราขัดปีกไปแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะ ยก ปีกนะครับใช้คัตเตอร์นะครับกรีดลงไปนะครับแต่ไม่ต้อง แรงจนขาดนะครับ ทั้งสองจุดนะครับ พอกรีดลงไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ หัก โฟมนะครับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ทีนี้พอเราหักโฟมลงมาแล้วนะครับให้เราดู แอร์ฟอยล์นะครับว่าเราขัดได้ตามที่เรา ต้องการหรือยังนะครับซึ่งมันยังสามารถที่จะปรับแต่งได้อยู่นะครับตอนนี้ ถ้าเราบอกว่าโอเคแล้วพอใจแล้วสวยแล้วนะครับตามรูปแบบของ แอร์ฟอยล์ที่เราสร้างนะครับ อ่า ก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะ ขัด นะครับตรงเหลี่ยมนะครับด้านเหลี่ยมด้านข้างนะครับ สามครั้งพอนะครับอย่าเยอะนะครับ ปึ๊บนิดนึงนะครับ อ่าทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องทากาวนะครับ ทากาวแล้วทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ อย่างน้อยสักห้านาทีนะครับหรือ ใช้มือสัมผัสดูนะครับถ้ามันไม่หนืด นะครับก็แสดงว่าแห้งแล้วนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับถ้าติดกาวไม่แห้งก็จะทำให้โฟมเรา มุมที่เราดัดเนี่ยไม่อยู่ตัวนะครับ ทาเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ โฟมแห้งนะครับ กาว อย่าทาเยอะนะครับทาพอดี ถ้าทาเยอะไปก็จะทำให้แห้งช้า แล้วก็หนืดมากเกินไปนะครับส่วนนี้เราก็จะปล่อย พักทิ้งไว้ให้แห้งนะครับขั้นตอนต่อไปทีนี้ก็คือเราจะต้อง เตรียมส่วนที่เป็น ชุดหาง นะครับอย่างชุดหางที่ผมบอกนะครับก็คือเราจะใช้โฟม ที่มันมีขนาดความบางนะครับ สอง หนึ่งจุดห้าถึงสองมิลนะครับประมาณ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะ ตัดให้มันมี ความกว้างที่สิบเซนนะครับความอ่ะความความกว้างที่ห้าเซนความยาวที่สิบเซนนะครับ เพื่อทำ จั่วนะครับ เราก็จะ วัดจากชายปีกหลังขึ้นมาประมาณสี่เซนนะครับ แล้วก็ ตัด นะครับก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้คือหางระดับนะครับ ต่อไปหางดิ่งนะครับหางดิ่งก็ทำเหมือนกันแต่เราวัดจากชายปีกหลังขึ้นมาสามเซนนะครับแล้วก็ ตัดนะครับ อ่านะครับตัดเสร็จเรียบร้อยรูปร่างหน้าตา อันนี้หางดิ่งนะครับอ่ะสังเกตหางดิ่งหางระดับก็จะ เรียวต่างกันนิดนึงนะครับทีนี้ ถามว่าเสร็จหรือยังถ้า ผิวโฟมมันไม่เรียบนะครับหรือมันหนาเกินไปเราก็ใช้กระดาษทรายปรับแต่งให้เรียบนะครับอ่ะ ขออนุญาตใส่แมสนะครับ อ่านะครับเราก็ใช้กระดาษโฟมอ่าใช้กระดาษทรายขัดโฟมนะครับ อ่า ส่วนบริเวณที่มันเป็นมุมนะครับเราก็อาจจะลบมุมก็ได้นะครับ อันนี้จะได้ทั้งความสวยงามแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือเวลาตกกระแทก นะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือจะใช้ บริเวณตรงมุมตรงนี้ครับตกกระแทกก่อนก็จะทำให้ ปีกหรือหางชุดหางของเราได้รับความเสียหายดังนั้นก็ให้ขัด ลบเหลี่ยมนิดนึงนะครับ ใช้กระดาษทรายลบนะครับเพื่อให้มันเรียบเนียนขึ้นนะครับ แล้วกระดาษทรายด้านละเอียดนะครับปรับ หน้าสัมผัสให้เรียบเนียนนะครับ จริงๆใช้เวลาทำไม่นานนะครับ แต่ว่า เวลาผมแนะนำหรือมาแชร์แบบนี้มันก็จะอธิบายไปด้วยหยุดไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วใช้เวลาในการทำไม่นานนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้สันฟุตเหล็กนะครับ ด้านสันนะครับ กดที่ชายอ่าชายชายชายปีกด้านล่างนะครับ เพื่อไว้สำหรับปรับ หาระดับยกขึ้นยกลงนะครับ ขยับขึ้นมาประมาณสัก ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงหนึ่งเซน แล้วก็กดลงไปนะครับ มันก็จะเกิดลักษณะร่องแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับปรับเลี้ยว ครับหรือขึ้นลงนะครับ ส่วนหางระดับก็ทำเหมือนกันนะครับ ลบมุม ใช้กระดาษทราย ลบมุม อ่าเสร็จเรียบร้อยเราก็กระดาษทรายขัดหน้าให้เรียบนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโฟมที่ สไลด์มานะครับ จะไม่ไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่ก็ใช้กระดาษทราย ละเอียด ปรับเพิ่มเติม เพื่อความเนียบเนียนนะครับทีนี้ถ้ามันมีลักษณะงอนะครับ มันงอก่อนที่เราจะ ประกอบหรือไปร่อนเนี่ยมันก็จะส่งผลนะครับ ปรับยากดังนั้นต้องปรับให้ เขาเป็นระดับ เรียบนะครับ ไม่งอไม่ โก่งขึ้นนะครับทำเหมือนกันนะครับ กดที่ชาย ปีกด้านหลัง ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วชุด หางหางระดับนะครับ ต่อไปทีนี้ก็ มาดูอ่ะกาวน่าจะแห้งแล้ว วิธีการติดนะครับ เออลืมบอกไปนะครับ โดยปกติแล้วตอนที่สอนให้เด็กทำเนี่ย ผมจะให้เด็กเขา ติดเทป รัดของนะครับ ก่อนที่จะกรีดปีกนะครับ ซึ่ง เด็กเขาจะทำได้ง่ายกว่า แต่ถ้ามาทำแบบนี้แล้วมาติดเทป เด็กจะทำยาก ดังนั้นให้ให้ให้ติดเลยนะครับ ติดยาวมาจนถึงบริเวณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ยกปีกนะครับ แล้วก็ติดกาว อ่ะวิธีการก็คือ ดันก็หากันนะครับ อ่ะด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับ ดันเข้าหากัน พร้อมกับ ดัดให้ งอขึ้นนะครับ อ่ะงอขึ้นหรืองอลงก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ทีนี้พอเราดัดไปแล้วสักพักมันเริ่มอยู่ตัวนะครับ ก็ใช้ไม้บรรทัดวัด ดูอยู่ที่ หกจุดห้า เซนนะครับ อ่าตัวนี้พอดีแล้วนะครับ พอดีเลย ต่อไป ด้านที่สองก็ทำเหมือนกันครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปพร้อมกับ ยกขึ้นนะครับ พยายามให้กาวชิดตรงนี้สำคัญนะครับเวลาเราใช้กระดาษทรายขัดอย่าขัดเยอะถ้าขัดเยอะแล้วมันจะเกิดเป็นร่องกว้างนะครับทำให้ โฟมเนี่ยเชื่อมกันแล้วไม่แนบสนิทนะครับเวลาติดกาวก็จะมีปัญหา อ่ะแล้วก็ลองวัดดูนะครับว่าได้ ความสูงความสูงนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะโอเคได้ทั้งสองข้างแล้วพอติดเสร็จเรียบร้อยนะครับรูปร่างหน้าตาปีกก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ ทำไงต่อนะครับทีนี้ ผมก็จะติด เทปใยสับปะรดนะครับติดเทปใยสับปะรดวิธีการติดก็คือผมจะติดบริเวณร่องตรงนี้นะครับ ยึดปีกสองข้างร่องตรงนี้ยึดปีกสองข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับตรงนี้บริเวณนี้อ่ะดูนะครับ ไม่ยากนะครับแต่ใช้เวลา ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า ได้ฝึกได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเวลาตัดไม่ต้องเยอะนะครับ ติดไม่ต้องเยอะนะครับติดเยอะก็ จะเปลืองน้ำหนักนะครับ ก็จะใช้ความยาวประมาณนี้นะครับ จุดแรกนะครับที่เราจะติดเนี่ยให้ติดลงไปบริเวณเส้นเส้นเส้นนี้นะครับเพราะว่าเราจะติดเทปรัดของทับอีกทีหนึ่งนะครับก็จะไม่มีรอยต่อตรงนี้นะครับ เพื่อปิดรอยต่อนั่นเองทีนี้พอกดวางลงไปแล้วอย่าเพิ่งรีดนะครับเราใช้ สันฟุตเหล็กกดลงไปนะครับ กดลงไปตรงร่องรอยต่อแล้วครับแล้วก็ รีดไปออกซ้ายออกขวานะครับ อ่ามันก็จะมีลักษณะ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ ทำไปอธิบายไปก็จะช้าหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่า ทำไปแล้ว ผมทำได้คนเดียวแล้วคุณครูท่านอื่นก็งงนะครับ เอาเหมือนเดิมครับ วางลงไปตรงกลางแล้วก็ รีดนะครับไปซ้ายขวาผมจะใช้การติดตามแนวยาวนะครับตามแนวยาวแบบนี้ มันจะมีพลังเรื่องของการ ยึดปีกนะครับไม่ให้เสียรูปตอนที่เราป่าขึ้นไปได้ดีกว่านะครับ ด้านล่างก็ติดเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ต้องเยอะนะครับติด เอา แค่อยู่นะครับซึ่ง เท่าที่ทำมาไม่เคยมี ลำไหนที่แบบ ปีกฉีกออกแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะฉีกบริเวณที่เราไม่ได้ติด เทปใยสับปะรดซะมากกว่านะครับบริเวณมุมเวลา เราเหวี่ยงเราอะไรตรงนี้นะครับมือเรากดแรงเกินไปโฟมก็เลยฉีกนะครับ หลายๆท่านอาจจะเจอ ก็ ต้องปรับต้องแก้กันต่อไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของการติดเทปใยสับปะรดต่อไปก็คือเป็นการติดเทป รัดของนะครับ ซึ่งผมก็จะติด สามท่อนเลยนะครับ แยกแยกส่วนกันนะครับ ไม่ได้ติดด้วยกันนะครับ เพราะ เป็นความรู้สึกชอบส่วนตัวนะครับ อยากติดแบบนี้มากกว่า ซึ่งท่านใดจะติดแบบแนวยาวอย่างที่ผม บอกไว้ก็ได้นะครับ ดึงมานะครับ กะความยาวให้ได้แล้วก็ตัดนะครับ ตัดผมมาตัดข้างนอกนะครับ ข้างนอกเสร็จปุ๊บ เราก็ติดลงไปนะครับ พอติดลงไปเสร็จแล้วนะครับ ให้รีดบริเวณ ที่ติดกับโฟมตรงนี้ให้ให้แนบสนิทซะก่อนนิดนึงนะครับ แต่อย่าเพิ่งเพราะว่าตรงนี้เราจะต้องตัดตรงชาย ชายให้ตรงกับรอยต่อนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะหลายคนบอกว่า ติดลำบากนะครับ ก็ติดยาวอย่างที่ผมบอกเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องผมต้องเร่งเวลา ให้ทันการแข่งขันนะครับ ผมติดเพราะ ความชอบว่าเออติดแบบนี้มันสวยดีนะครับ อ่ะ ทีนี้พอติดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือเราจะต้องรีด ส่วนที่เป็น ชายหน้าปีกให้แนบไปกับ เทปนะครับ พยายามอย่าให้มีฟองอากาศนะครับ สำคัญนะครับสำคัญใครคิดว่าตรงนี้ไม่สำคัญก็ตอนที่เรา ไปทดสอบจะชัดเจนอ่ะส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ ผมจะใช้สันฟุตอ่า ฟุตเหล็กนะครับ กด กดลงไปนะครับ อ่ากดลงไป อ่ากดลงไปในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็ ปาดตามแนวยาวมา ปุ๊บ มันก็จะเรียบนะครับ แล้วก็ใช้มือรีดไล่อีกทีนึงนะครับ อ่า ส่วนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะสวยงามนะครับ เรียบเนียน ต่อไปส่วนที่สอง ส่วนที่สองเนี่ยมันจะมีส่วนโค้งนะครับ เราไม่ต้องติดไปจนถึงส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งมันจะติดลำบากอ่าผมยอมรับว่าผมผมติดลำบากผมก็ไม่ติดนะครับ ส่วนอาจารย์ท่านใดคุณครูท่านใดติดก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เลยจะติดเฉพาะส่วนที่มันเป็นมุมฉาก นะครับอ่า ติดด้านนี้นะครับ วิธีการก็ ไล่ ปึ๊บไปนะครับ ถ้ามัน ไม่ตรงหรือว่า มันไม่ถึงเส้นรอยต่อขยับได้นะครับ ตอนที่เรายังไม่กดแรงเราขยับได้ แต่ถ้าเรากดแรงไปแล้ว มันจะมีส่วนหนึ่งที่โฟม เศษโฟมเศษอะไรจะติดแล้วนะครับ ก็จะ มีปัญหาเวลา ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับตรงนี้มันจะตรงตรงนี้มันจะถึงส่วนโค้งเราตัดออกนะครับเราไม่ อยากให้ถึงส่วนโค้งเพราะมันจะพับยากนะครับ ส่วนบางท่านก็มีวิธีการก็คือกรีดตรงนี้ให้เป็นริ้วริ้วริ้วแล้วก็ พับลงก็ได้นะครับอ่า ต่อไปใช้สัน ไม้บรรทัด กดไล่ลงไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็รีดให้เรียบนะครับให้แนบกับ ตัวปีกอ่ะเสร็จแล้วนะครับตัวที่สองต่อไปส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้าย ก็จะทับส่วนบริเวณที่เป็นเทปใยสับปะรดของเราไปด้วยนะครับมันก็จะไม่เกิดเป็นรอยต่อ นะครับ ทับไปมันก็จะแนบสนิทนะครับ อ่ะส่วนไหนที่มันเกินส่วนโค้ง นะครับเราก็ตัดออก เพื่อให้ ง่าย ต่อการ รีดให้เรียบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ไปด้านหลัง นะครับ ไปด้านหลังเสร็จแล้วก็ วุดเหล็กกดนาบให้แนบไปกับ ตัว แผ่นปีกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดเทป กันชายหน้าปีกพังนะครับประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาประกอบ ลำตัวเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ตามครับ